เฮ้ย มันไม่ชัดเลยอะมันแบบคุณภาพมันเหลือแบบน้อยมาก คือเป็น noise เป็นอะไรไป ความชัดเป็นศูนย์ ทุกคนเห็นไหมว่า เส้นผมมีความเป็นเส้นเป็นอะไรชัดเจนอยู่ มันมีความละเอียดจริง ๆ ที่แบบว่า เออ มันต่างกันอะไรเงี้ย 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ คือคลิปวิดีโอ iPhone 16 ซีรีส์นั่นเองนะครับ EP นี้นะครับคือ EP ที่ 5 นั่นเองนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่ากล้องนะครับทุกคน เย้ ซึ่งเรื่องของการตั้งค่ากล้องเนี่ยบอกเลยว่าในช่องของฉันมีคนดูค่อนข้างเยอะทั้ง iPhone 13 แล้วก็ iPhone 15 และไม่พลาดแน่นอนว่า iPhone 16 ก็จะต้องมีแน่นอน เนื่องจากว่า iPhone 16 เนี่ยมันมีฟังก์ชันหลายอย่างที่เปลี่ยนเข้ามานะครับ แล้วก็กล้องที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็เราพบสิ่งใหม่ที่แบบว่าตอน iPhone 15 ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ และเราคิดว่า iPhone 15 ก็ยังสามารถทำได้ 14 13 ก็อาจจะทำได้เหมือนกัน แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้หรือเปล่า อันนี้ก็ทุกคนที่ใช้รุ่นที่ก่อน 16 เนี่ย ลองไปปรับดูแล้วกันว่ามันได้หรือเปล่า ถ้าปรับได้เนี่ยมาบอกกันหน่อยนะ อันนี้คืออยากรู้ เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่อง 13 ไม่ได้มีเครื่อง 15 อยู่ในตัวเนาะ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนเนาะ มีการเทรดกันเกิดขึ้น ก็เลย iPhone 13 15 เนี่ยก็อยู่กับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติกล้องทั่วไปที่เขาให้มาก่อน basic เป็นการทวนเล็กน้อยละกันว่าเฮ้ยมันยังไงมันอะไรนะฮะ เออมันคืออะไรวะ อันดับแรกเลยก็คือความคมชัดนะครับ ความคมชัดของกล้อง iPhone 16 นะครับเขามี 3 ตัวด้วยกันเนาะ จะมีเป็น Ultra Wide นะฮะ Wide นะครับ แล้วก็เป็น Tele นะฮะ โดยที่ Ultra Wide แล้วก็ Wide เนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ อัปเดตมาจากของ iPhone 15 ก็คือปกติ Ultra Wide เนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านหรือเปล่า เขาอัปเดตมาเป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าตัว Wide เนี่ยก็คือเป็นปกติอยู่แล้ว 48 ล้านอยู่แล้วนะครับ ตัวที่เป็น Tele เนี่ยยังเป็น 12 ล้านเหมือนเดิมนะครับ กล้องหน้าก็เหมือนเดิม 12 ล้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า iPhone นะฮะที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ย 15 16 เนี่ย 48 ล้านก็จริงแต่รูปที่ทุกคนได้มาเนี่ยมันไม่ถึง 48 ล้านนะ เฮ้ย เคยสังเกตกันไหม ทุกคนเคยดู info ไหมว่าแบบเฮ้ยรูปนี้ถ่ายมาได้กี่ล้านอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าฉันคือเปิดโลกมาก เพราะว่าฉันเพิ่งรู้เลยทุกคนว่าเราถ่ายรูปได้ไม่ถึง 48 ล้านมาตั้งนานแล้ว ทั้งๆที่กล้องมัน 48 ล้าน แกคือซันโดลอกอ่ะยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการตั้งค่ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูในอันนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะอัดวิดีโอแล้วมันจะอึ้งอองแองอะไรยังไงไหมนะฮะ มาเรามาที่การตั้งค่ากันนะคะทุกคนตั้งค่าของเรานะครับ เราจะไปที่ Camera นะครับ เรามาพูดถึงหน้าแรกกันก่อนเนาะ Camera Setting ทั่วไปนะฮะ อันแรกนะฮะ System Setting นะฮะ Camera Control ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ นะก็คือเป็นคาเมราทั่วไปนะครับ Photographic Style เนี่ย อันนี้คือมีการตั้งค่าเกิดขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีว่าตั้งค่าอย่างไรนะฮะ Record Video นะฮะ เราตั้งเป็น 1080p 60 fps ไว้ก่อนนะฮะ Record Slow ก็เป็น 1080 120p นะครับ Record Cinematic Mode นะฮะ ก็คือ 1080 30 fps นะครับ Record Sound นะฮะ ก็เป็น Record Sound แบบ Spatial Audio ต่อไปนะฮะ ลงมานะฮะ Composition นะฮะ ก็คือ Grid Level นะฮะ แล้วก็ Mirror Camera เนี่ยเราปิดไว้นะ View Outside the Frame นะฮะ ก็คือเปิดไว้ ทุกคนดูตามแล้วกันว่าเราเปิดอะไรไว้บ้างนะครับ Macro Control อะไรต่างๆ ก็นั่นแหละกดไว้นะจ๊ะ เรามาพูดถึงเรื่องของ format กันนะฮะทุกคนเข้าไปที่ format เลยปุ๊บ รอบที่แล้วเราเคยตั้งเป็น most นะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราตั้งมาเป็น high นะฮะ ความแตกต่างของ 2 อันนี้ก็คือ most เนี่ยจะเป็นไฟล์ JPEG เวลาเอาไปใช้งานต่อจะง่ายมากๆ จะแบบโอเค เราไปใช้งานต่อในคอมกับอะไรเนี่ยมันโอเค มันลื่น มันไม่ต้องไปแปลงไฟล์ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ กับกันกับไฟล์ High เนี่ยจะมีความเป็นไฟล์ที่แบบนามสกุลเหมือนแบบเหมือนทำไว้ใช้สำหรับ Mac โดยเฉพาะเหมือนกับเอาไว้ใช้กับ Apple อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าคอม PC ใช้ได้ไหมคอม PC ก็ใช้ได้ปกติ แต่ว่าอาจจะต้องหาโปรแกรมหรือหาไฟล์ หรือหาเว็บไซต์ที่สามารถจะเปลี่ยนไฟล์นามสกุลเนี้ยมาเป็น JPEG ให้ได้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น Lightroom อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราเจอปัญหาก็คือการที่เราปรับเป็น High เนี่ย Photoshop จะงงว่านามสกุลนี้คืออะไร ไม่เข้าใจไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าหากว่าใช้เป็น Most เนี่ย ก็คือสามารถเอาไปใช้งานต่อใน Photoshop ได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่าวอลแวร์ทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ย คนใช้มือถือเนาะมันก็จะแต่งรูปในมือถืออยู่แล้วถูกไหมทุกคนแบบ Lightroom หรืออะไรก็ตามก็มันจบในที่มือถืออยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมาซีเรียสมาก แต่ว่าเผื่อใครที่แบบเอาไปใช้งานต่อกับ Photoshop อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาไปแปลงไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับ Photo Mode นะฮะ เราใช้เป็น 24 ล้านพิกเซลนะครับ ตั้งไว้ก่อนให้มันแบบสูงสุด 24 ล้านอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็เอาไว้ตามนี้สำหรับของ Preserve Setting นะครับ Camera Mode ก็เปิดไว้ Control Menu ปิดนะฮะ Photo Graphic Style Photographic Style นะฮะ เปิดไว้ Creative Control เปิดไว้ Depth เปิดไว้ Macro เปิดไว้ Exposure เปิดไว้ Night Mode ปิดไว้ Portrait Zoom เปิดไว้ Action Mode ปิดไว้ ตามนี้ทุกคนสามารถกดตามได้เลยนะครับว่าจะยังไงหรืออะไรนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมีความแบบ co กับแอปกล้องโดยตรงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางอันที่ถึงให้เปิดไว้เนี่ย แต่พอไปอยู่หน้าแอปพลิเคชันของ Camera จริงๆเนี่ย มันก็จะสามารถกดเปิดปิดได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับแต่แค่ว่าเหมือนแบบว่าเราเซตอันนี้ไว้เพื่อที่เวลาเราเปิดกล้องไปเนี่ย มันจะเป็นค่านี้มาเป็น default เลย แบบเปิดมาปุ๊บโอเค เป็นแบบนี้นะคะ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าเอ้ยตรงนี้เราไม่อยากได้ เราค่อยไปปิดในแอปก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นการตั้งเหมือนตั้งแบบ default ที่แบบว่าเปิดมาฉันจะเอา format นี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าภายในกล้องกันนะครับ ทุกคนสังเกตบริเวณด้านบนนะครับ ที่มีเป็นรูปไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มี 1.3 มี HEIF Max นะฮะ มี Live Photo แล้วก็มี Photo Style นะฮะ ทุกคนสังเกตอันนี้นะฮะ ก็คือตรง HEIF นะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะปิดอยู่ กดค้างได้นะครับ มันจะโดนปิดไว้อย่างนี้ มันจะโดนขีดค่าไว้อยู่นะฮะทุกคน พอเราโดนขีดค่าเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราได้รูปที่คุณภาพไม่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายให้ดูนะ อันนี้นะฮะเป็นแบบปิด HEIF นะทุกคน ถ่ายปึ้ง โอเค แล้วก็อีกอันนึงเราเปิดนะฮะ ปึ้ง เรียบร้อยแล้วปุ๊บเรามาดูกันที่รูปภาพกันนะครับ เข้ามาดูปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าโอ๊ยมันเหมือนกันเลย มันเหมือนกันเลยไม่เห็นมีความแตกต่างเลย แต่ว่าเราจะสไลด์ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ดูตรงตัว i นะครับ อันนี้คือรูปที่ไม่ได้เปิดขีดค่าไว้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แต่อีกอันนึงนะฮะที่เราเปิดไว้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล เห็นไหมทุกคนว่ามันแตกต่างกัน การที่ 24 ล้านพิกเซลกับ 48 ล้านพิกเซลมันแตกต่างกันยังไงล่ะเนี่ย 24 ล้านพิกเซลเนี่ยเอาจริงก็เหมาะแหละกับการเอาไปลง Facebook YouTube IG อะไรอย่างนี้เหมาะมากนะครับ จริงๆมันก็ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นแล้ว แค่นี้ก็จบ แต่ว่ามันมีบางอย่างนะฮะ เผื่อคนจะเอาไปใช้งานต่อ อย่างเช่นแบบว่า เฮ้ย รูปนี้มันกว้างไป อยาก crop ให้มันเหลือแค่แบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เราลอง crop ดู สมมุติเราลอง crop ให้มันเป็นแบบ square ปึ้ง ซูมเข้าไป ตึ้ง 48 ล้าน ลองซูมฮิมาวาริเหมือนกัน ตึ้ง อ่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเรื่องของความคมชัด เรื่องของความรายละเอียดรูปภาพเนี่ย มันต่างกันเลย อันนี้พอ crop มาปุ๊บเนี่ย ซูมบริเวณตรงผมของฮิมาวาริเนี่ย มันจะมีความเป็นแตกๆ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 เห็นไหม ถ้าดูแบบรูปเฉยๆอ่ะ ก็ค่อนข้างแตกอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันถ้า 48 ล้านเนี่ย ลองเอามา crop เนี่ย เฮ้ย มันยังมีความแบบฟุ้งๆ เนียนๆ ดูไม่เป็น noise มากเกินไป อันเนี้ยมันเป็นเราถ่ายรูปน้องฮิมาวาริแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นตุ๊กตาเนาะ แต่ถ้าในส่วนของการเป็นคนจริงๆเนี่ย มันจะเห็นเลยว่าพอเอามาซูมแล้วมันแบบว่ามันยังเก็บรายละเอียดยังเก็บความคมชัดได้ดีอยู่นะครับ หรือว่าลองเป็นถ่ายตัวเองดู อ่ะ ลองเป็นถ่ายตัวเองดูซิว่ามันยังไง ทุกคนก็มาดูกันว่าความแตกต่างคือยังไง อันนี้ 24 ล้านนะครับ ส่วนอันนี้ 48 ล้านนะ เราเอาวัดง่ายๆเลย เส้นผม อันนี้นะฮะ เราซูมไปที่เส้นผม โอ้ เส้นผม ขอบปุ๊บ เส้นผมจะมีความเป็นแตกๆนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเป็น 48 ล้านเนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่า เส้นผมมีความเป็นเส้นเป็นอะไรชัดเจนอยู่ มันมีความละเอียดจริงๆที่แบบว่า มันต่างกันอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอะขอบแล้วปุ๊บ อันเนี้ยตัวที่เป็น 24 ล้านเนี่ย มันจะได้ 4 ล้านพิกเซล แต่ตัวที่เป็น 48 ล้านเนี่ย ซูมแล้วในระยะใกล้กันนะครับ อยู่ที่ 9 ล้านพิกเซล มันยังสามารถ crop ได้อยู่ แบบยัง crop ได้อีก ยังได้อีก อะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะมากๆกับการที่เวลาเราแบบไปถ่ายรูปใช่ไหมทุกคน ไปถ่ายวิวสวยๆ เราอยากเก็บภาพรวมทั้งหมด แต่ รูปเราอ่ะมันซ้ำแล้วอ่ะเปลี่ยนบ้างดีกว่า crop ให้เหลือครึ่งตัวก็ใช้ 48 ล้านได้นะครับ มันก็จะแบบเจียม ถ้าทุกคนได้ใช้ 48 ล้านเนี่ย มันก็จะคุ้มค่าหน่อย เพราะอุตส่าห์ซื้อเครื่องมาแบบโหตั้งหลายบาท ได้ใช้แค่ 24 ล้านพิกเซล ทั้งนั้นที่เคลมไว้ 48 ล้านพิกเซลเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ใช้แบบนี้ได้นะครับทุกคน กดอันเนี้ยไว้ก็จะช่วยให้คุณได้รูปภาพที่คุณภาพดีที่สุดเยี่ยมที่สุดนั่นเองนะครับทุกคน อันนี้คือแบบที่เราเพิ่งรู้นะ แต่ใครที่แบบว่าเฮ้ย อยากลองใช้ อยากรู้ว่า iPhone 15 iPhone 13 iPhone 14 มีไหมอะไรเงี้ย ลองดูตรงนี้นะฮะ มุมขวาบนอย่างที่เราบอกไปเลยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องของวิดีโอแล้วกันนะฮะ วิดีโออย่างที่เราแจ้งไปเนะว่าเราเนี่ยได้มีการตั้งค่าเซตไว้แล้วนะฮะ คือ 1080 60 fps นะฮะ เราตั้งอันนี้ไว้เพราะว่ามันเป็น format ที่เราใช้ทุกคลิปทั้งหมด เวลาเอามาตัดต่อหรือเอามาทำเป็นวิดีโอต่ออะไรอย่างเงี้ย เราใช้อันนี้มาทำเขาเรียกอะไรนะ พอ final จริงๆ เอาไปลง YouTube จริงๆ เนี่ย มันก็สูงสุดแค่ 1080p นั่นเองนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใช้ 4K เนี่ย เพราะว่ามันหนักเครื่อง แต่ถามว่า 4K ดีไหม 4K ก็ดีนะทุกคน เพราะว่า 4K เนี่ย มันใหญ่ขึ้น มันก็สามารถเอามา crop ได้คุณภาพที่ดี ไทย 1080 ลองถ่ายแบบ 4K ความแตกต่างกันก็คือเวลาเรา crop เนี่ยมันจะมีความคมชัดที่ต่างกัน อันนี้มันเหมาะกับการเอาไปใช้งานต่ออยู่แล้วแหละ เออ เป็น feel ว่าเอาไปใช้งานต่อ หรือใครเนี่ยที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบแนวนอน แล้วอยากเอามาตัดเป็นแนวตั้งเหมือนเราอย่างเงี้ย ก็ทำเป็น 4K จบ อ่ะสมมุตินี่เรา crop นะครับ crop มาเลยแบบให้น้องตรงกลางมากๆอะไรอย่างงี้ ตึ้ง ให้ดูความแตกต่าง อ่ะเดี๋ยวตัดอีกรอบอีกอันนึงให้เรียบร้อยก่อนละกัน จะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะฮะ เห็นไหมทุกคน อันนี้แบบ เฮ้ย มันไม่ชัดเลยอะมันแบบคุณภาพมันเหลือแบบน้อยมาก คือเป็น noise เป็นอะไรไป ความชัดเป็นศูนย์ แต่ 4K เนี่ย เห็นป่ะทุกคน มันยังเห็นความคมชัดอยู่เลย แบบถ้าไม่บอกว่านี่คือการ crop มา ก็ไม่รู้ว่านี่คือการ crop มาจากวิดีโอ นี่แหละมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย ตั้งวิดีโอไว้ 4K ดีไหม หรือตั้ง 1080 ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยทั่วไปนะสำหรับเราเนี่ยใช้ 1080 ก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่ได้ว่า 1080 ไม่ดีนะ เออ ถ้าใครแบบว่าเอาไปใช้งานต่ออะไรเงี้ย ก็เหมาะกับ 4K มากกว่าแบบเอาไป crop ไปอะไรอย่างเงี้ย ในงานของเราเนอะที่เราทำ YouTube เราทำ TikTok เราทำ IG อะไรอย่างเงี้ย 1080 ก็โอเค นอกจากว่าเรามีในหัวว่า เฮ้ย เราไปที่เนี่ย เราไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแนวนอน แล้วเดี๋ยวจะเอามา crop ให้มันเป็นแนวตั้งเพื่อที่จะเอามาทำวิดีโอใน TikTok ต่อวิดีโอ short ต่ออะไรเงี้ยถ่ายเป็น 4K ดีกว่าเผื่อไว้อะไรเงี้ยก็ได้ แต่ส่วนน้อยจะไม่ ส่วนใหญ่อาจจะเป็น feel เหมือนแบบ ถ้าอยากได้แนวตั้งจะถ่ายเป็นวิดีโอแนวตั้งใน 1080p นะครับ เพราะว่าทุกคนเวลาเอาไปลง IG เอาไปลง TikTok ความละเอียดก็ทุกคนโดนลดให้มันมาเหลือเท่ากันอยู่ดีนะครับนะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบว่าเฮ้ยเอามา crop ได้อะไรเงี้ยก็ 4K จบ ต่อไปนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องของ Photographic Style นะครับ Photographic Style เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าฟีเจอร์ใหม่ของ iPhone 16 นะครับที่จะทำให้รูปภาพของเราเนี่ยมีความเป็นสไตล์ของเราอะไรอย่างนี้ จะบอกว่าอันนี้เราสามารถเซตค่าได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี default มาให้เราอยู่แล้วว่าเราจะ default อย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ Standard มันก็จะเป็นอันนี้เนาะให้ทุกคนดู Standard แล้วก็ให้ทุกคนดูที่เราปรับไว้นะครับ มันก็จะมีความติดชมพูเกิดขึ้นนะครับในรูปของเราเนาะเพราะว่า Standard มันจะมีความเหลืองนะครับ เราก็มาปรับ Neutral นะฮะให้มันมีความชมพูเกิดขึ้นเนาะตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้โดยการที่เราเนี่ยก็ถ่ายไปเลยแต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยตรงกลางมันซีดจังเลยอยากลองปรับให้มีความสว่างขึ้น สีสดขึ้นก็ลองปรับกดถ่ายเลยสักประมาณ 4 รูปนะฮะทุกคนพอ 4 รูปปุ๊บเนี่ยเราไปที่ setting นะครับ photographic style นะฮะ photographic style นะฮะ get start ปึ๊บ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 ไปเลือกรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ตึ๊ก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 4รูปนะครับ continue โอเคแล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่าโอเคมาเลือกให้ว่าเราแบบชอบแบบไหนอะไรยังไงเราก็เลือกอย่างนี้ ถ่ายเสร็จแล้วเราก็แบบว่าอุ๊ยเอาประมาณนี้ลอง save tone นะฮะ done เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเวลาเราเปิดแอป Camera ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเซตเป็นสีนั้นให้เราเลยอย่างนี้เห็นไหมแต่ว่าอันนี้เราก็สามารถปรับได้ตลอดเวลานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องข้อเสียที่เราสังเกตได้จากตัวนี้นะฮะถ้าเราจะใช้ 48 ล้านพิกเซลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราเนี่ยไม่สามารถจะทำให้มันเป็น Live Photo ได้เห็นไหมเปิด Live Photo ปุ๊บตัวอันนั้นอะปิดไปเลยตัว HEIF อะปิดไปเลยเปิดไว้คือไม่สามารถใช้ฟังก์ชันอะไรอื่นๆได้แล้วนะฮะทุกคนอันนี้คือเรื่องเศร้าแบบว่าบางทีเราอยากแบบปรับเป็น Portrait อะไรเงี้ยปรับไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆก็คือมันจะโดนหักบางอย่างไปอย่างเช่นอันนี้เราปิดไว้ใช่ปะมันสามารถที่จะแบบว่าทำเป็น Portrait ได้เลยนะครับถ้าเราเปิดไว้เนี่ย Portrait มันก็จะหายไปเราไม่สามารถปรับค่า F อะไรได้เลยนะครับตัวนี้คือ 24 ล้านพิกเซลนะครับเราสามารถที่จะมาปรับ Portrait ที่หลังได้อย่างนี้เราก็แบบว่าสามารถแบบปรับได้ว่าเฮ้ยอยากให้มันแบบเบลอมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เบลอเลยอะไรเงี้ยเรามาปรับตรงนี้ได้เวลากรณีเราไปถ่ายข้างนอกแล้วแบบคนเยอะมากเลยอยากให้ขอแบบว่าข้างหลังมาละลายนิดนึงอะไรเงี้ยหรือไปถ่ายที่มีแสงมีไฟสวยๆอะไรเงี้ยแต่ลืมถ่ายเป็น Portrait ให้เพื่อนถ่ายอะไรเงี้ยให้เพื่อนถ่ายไปก่อนแต่แบบว่ามันมี Portrait ให้เราถ่ายด้วยเนี่ยทำไมเราไม่ลองใช้ดูอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัว 24 ล้าน หรือว่าตัวที่ปิดอันนั้นไว้อะมันก็จะทำให้เราสามารถเอามาปรับเป็น Portrait ได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เราไม่สามารถเอามาปรับเป็น Portrait ได้นะจ๊ะ นี่แหละข้อที่เรารู้สึกแบบ เฮ้ยเสียดายจัง ลองปรับตามกันได้นะ Photo Style ก็เอาตามที่ทุกคนชอบสามารถใช้กล้องหน้าถ่ายได้เลยนะฮะว่าจะชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ถ้าหากว่าใครอยากได้คุณภาพรูปภาพที่มันถึงที่สุดที่มันจบที่สุดที่มันจึ้งที่สุดเนี่ยก็ลองปรับตามเราได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย 24 ล้านมันโอเคแล้ว 24 ล้านสำหรับเรามันแบบว่า the best แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ไปใช้งานต่ออยากถ่ายให้มันเป็นครึ่งตัวก็ถ่ายครึ่งตัวไป4ซูมไป4คูณ2ไป4อะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ทุกคนไปนะลองปรับกันดูเผื่อแบบว่าจะช่วยให้เราได้รูปภาพที่หลายมุมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นที่สำคัญคุณภาพดี เวลาเอามาใช้ต่อมันก็ใช้ต่อได้แบบ สบายใจเอาไปใช้แบบ crop นู่น crop นี่ crop นั่นอะไรอย่างเงี้ย feel แบบเด็ก Gen Z เนาะแบบจริงๆรูปมันเป็นรูปหน้าเราแต่อยากจะซูมให้มันเห็นแค่วิวด้านหลังแล้วเอาไปลง IG อย่างเงี้ย ถ้าใช้เป็น 48 ล้านก็สามารถทำได้ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิดีโอนะฮะ iPhone 16 Series EP ที่ 5 ของเรานะฮะ การตั้งค่ากล้องนะฮะ แล้วก็กล้องวิดีโอสามารถไปปรับตามกันได้เลย ถ้าใครไปปรับตามแล้วแล้วยังไงหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย